สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ Rodtang จิตรเมืองนนท์ครับ วันนี้เราอยู่ที่อาร์เจนตินานะครับผมก็สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปแล้วหนึ่ง นี่ค่ะ ยังไม่ทันไรเปิดคลิปไม่ทันไรก็เจอ FC นะคะ ขอถ่ายรูปเลยค่ะเตง
เฮ้ย มวยไทยดังไกลทั่วโลก
ก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้เปิดคลิปตอนที่ขึ้นเครื่องหรืออะไรนะครับ
อ่ะ เรามาโผล่ที่นี่เลย
มาโผล่ที่นี่เลยก็นี่สะพานอะไรนะแม่น้ำแฟร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว นี่คือสะพานสักแม่น้ำหนึ่งอ่ะในบูโน
ที่ของ
เออ
ไอเรส
อาร์เจนตินานี่ก็นั่นก็ถ่ายวันนี้เราก็มากินเนื้อสเต็กอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
อ่า
เราไปที่พักกัน
บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
วันแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่ได้เดินอะไรเพลียนั่งเครื่องมา30 ชั่วโมง
โอ้โห30 ชั่วโมง
ทรหดจริงๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องดีกว่า
เออ
โอเคถ่ายรูปอยู่โอเค นี่
นี่เลย แกบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
อ๋อครับ เขา
ทุกคนดู เห็นไหม
แม่น้ำแควสะพานพระราม
สวยมาก
8 เฉย
ออกครับแบบ
<laughs> สวยจริง
ฮอระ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 
บรรยากาศดีมากค่ะ
สเปเซ่ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่อยู่อาร์เจนตินานะครับ โอ้โหผมอยากจะบอกว่าฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหทั้งฝนตกทั้งลมเย็นหนาวตอนนี้น่าจะ9 องศา โอ้โหแบบ หนาวมากทุกคน เดี๋ยวเราตื่นเช้ามาที่ไทยนะครับ เราก็จะมี กินข้าวใช่ไหมแต่ที่นี่ร้านอาหารปิดหมดครับ เปิดเที่ยง
เปิด โอ้โห
โอ้โหเราต้องไปร้านสะดวกซื้อครับ นี่พบกับน้องเบล
ขอบสนาม
สนามนี่
ไอ้ยืนขาแข็งแล้วเนี่ย
วาทะลูกหนังนี่เลยครับคนนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ปาล์มอยู่ไทยไม่ได้มา
สัตว์เลยนี่แหละครับก็เราก็
ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างหน้าครับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่คุณเบลจะเป็นคนไกด์
เป็นไกด์พา
ไกด์นำเที่ยว
ไกด์นำเที่ยวนะครับ คือถิ่นของเขาเลยอาร์เจนตินานี่คือเขา
กูไม่เคยมาไอ้สัตว์พร้อมกันนี่แหละ
โอ้ยหนาวมากเลยไอ้เหี้ย
โอเค เดินก่อนเดินก่อนตอนนี้
เฮ้ย ไปดู
ไปเร็วโอ้ยดูลม
แปลกนะควันไม่ออกปากเรา
มันไม่ออกพริกนี่ทุกคนนี่ไงนี่ไง
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เอาสอง
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เสื้อกูดี
นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศร้านของต่างประเทศนะคะ
ขอแค่มีความเผ็ดความอะไร โรยแล้วก็เดี๋ยว
เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ เราก็ตามหาพวกพริก เอยอะไรเอยเอาไว้ไปปรุง
ไอ้ถังอยากได้พริกครับไอ้สัตว์
ผงชูรสผงชูรส
ไปปรุง
ตอนนี้เรามาอยู่ช็อปทีมโบคาจูเนียร์ครับก็ทีมที่เคยบาราโดน่าเคยอยู่แล้วก็ ล่าสุดครับ เอลมาทาดอร์คาวนี่ อยู่ด้วยมาจากผีแดงนะแต่เดี๋ยวนี้ว่าจะมาดูชุด บาราโดน่านะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่า ของเมสซี่ด้วยเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศเป็นไง โอ้ช่วยแชร์ หลากหลายเลยบาราโดน่าคนนี้
โอ้ยมีรูปเมสซี่กับมาราโดน่า
นี่
เฮ้ย
มาราโดน่า
ใครอ่ะ
ไอ้คนนี้ใครแล้วนะ คนนี้ไม่รู้แต่คนนี้มาราโดน่า
อืม
ไป
คนนี้เมสซี่
วันนี้เมสซี่
ใช่ปะเนี่ยเมสซี่
ฝนตกใส่
อันนี้เตเบส
ปั้นหลายคนเลย
เตเบส
ครับผมและซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือ เสื้
หมายความว่าเป็นไงบ้าง
อมาราโดน่าครับ
ว่า
นี่ เบลปีล่าปีสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายครับ ก็จะมีรูปแล้วก็ลายเซ็นมาราโดน่าด้วยนี่
อ่าโอเค
มีตัวนี้ครับ แล้วก็รูปถ่ายของมาราโดน่า แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับมาราโดน่าด้วยครับ
เออ
นี่เดี๋ยวไปดูนะครับใน Facebook อากาศตอนนี้น่าจะ-2 องศาโอ้โหเย็นเข้ากระดูกมาก คือแบบโอ้โหไม่ไหวเลยอะ
12แต่รู้สึกจริงๆคือ8
เนี่ย โอ้ หนาวมากจริงๆ ครับผมก็ ต้องขอโทษนะครับผม อากาศข้างนอกตอนที่ไปซื้อเสื้อผ้าไปสนามฟุตบอลโบคาจูเนียร์ หนาวมากแล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปก็ตอนนี้อยู่ห้องครับ
อืม
เมนูหลักเราครับวันนี้ก็คือ มาม่า ขาดไม่ได้ครับทุกคน
มาม่าค่ะ
มาม่าครับแล้วดูจานนี่โอ้โหแบบ มันไม่มีอ่ะเขาบอกว่าที่อาร์เจนตินาเนื้อดีมากๆครับ มีแต่เนื้อครับถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดพอได้เรื่องครับ
เออ
ครับตอนนี้ก็ อยู่ข้างในห้องดีกว่า ไม่ออกไปไหนแล้วครับ
Good morning
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่31นะครับ
สภาพเหมือนคนไข้
อากาศหนาวมากครับทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้มีไปสอนเทคนิคมวยไทยที่ยิมนะครับของยิมฟูที่อาร์เจนตินานะครับนิดหน่อยแล้วก็
นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรา
กลับมาที่พัก แล้วก็จะออกไปอีกทีงานเข้างานตอน 5 โมงเย็นนะครับก็คือก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าจะเป็นยังไงก็ไปสอนเทคนิคมวยไทย นิดๆหน่อยๆครับ ไปเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะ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 
ครับก็นี่ก็พี่ๆตำรวจน้ำที่อาร์เจนตินาครับเราก็เขาอยากเรียนรู้มวยเนื่องจากถ้าไม่มีอาวุธป้องกันตัวเราจะใช้อาวุธแบบไหนบ้าง
อ่าโอเค
เป็นอาวุธมวยไทย
Con la brazo izquierda.
การออกซ้ายก้าวไปข้างหน้านิดนึง ก้าวแล้วก็ออกหมัด
Y cuando hacemos eso, tenemos que poner nuestra pierna izquierda también al frente.
ปั๊บแล้วชักกลับอย่าแช่ไว้ต้องชักกลับด้วย ปั๊บ นี่ ปั๊บ
อะไรวิ่งยา
อยากทำเขา
Pero ahora quiero realmente luchar con él porque él está bloqueando, así que.
เองมันจะเร็ว
ดีเมียไม่กระเด็น
แล้วก็ถ้าจะเตะแรงต้องสะบัด
Si quieres
ต้องสะบัด
hacerlo con fuerza, tu mano, tu brazo, tiene que
โยกเพื่อหาจังหวะ
ir así, siguiendo, siguiendo.
ให้หนูได้นั่งเครื่องกลับบ้านดี
เนี่ย
โอ้โหป่ะเฮ้ยช็อตนี้ดี
พยายามยืนให้ balance ที่สุด
ช็อตนี้ดี
เวลาเตะเดี๋ยวจะสอนที่นี่กันนี่ คิก ปัง
Uno.
ขาอยู่คิกนี่ ปั๊บ ให้คว่ำขานี้ balance
Pierna,
yeah
tiene
it's good ปลายเท้าเก่ง
el punto y con
เวลาผมผลักไปต้องยืนให้ได้
fuerza. Ah, cuando él te va a empujar, vos tenés que estar.
This
No, no era bien. Tenés que quedarte así.
มันบอกปั๊บ balance ถ้าไม่บล็อก
Ah,
ได้
tu mano tiene que bloquear tu cara también.
ใช่บล็อก good
No te olvidas porque si no te va a pegar.
this okay good perfect that's strong yeah back okay kick this okay switch
Switch. Vamos a hacer esto y después cambian. Así que lo vamos a hacer en parejas.
yeah
กี่รอบคะ
ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเช็คให้
นี่คือตำรวจน้ำของอาร์เจนตินานะคะ ก็มาศึกษาเทคนิคมวยไทยกับรถ
การล็อกถ้าล็อกอย่างเนี้ย มันแน่นแต่มันจะหลุดได้
El método de
ห้ามล็อกแบบนี้ ห้ามล็อก
block.
ห้ามล็อกแบบนี้
No lo haces así. Eso no está bien.
วิธีการล็อกก็คือ
Entonces tenés que hacer
นี่ แล้วก็คาง
esto.
Strong.
Así hay más fuerza cuando lo haces.
นี่ up to you lock
Puedes pegarlo y
โอเคอยู่นี่ นี่นี่นี่โอเค นี่นี่
puedes hacer esto.
นี่ นี่นี่ แต่ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมสนุกกับทุกท่านก็ถือว่ารู้สึกดีใจมากก็อยากให้ทุกคน
Pero
ฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี้ไปนานๆครับก็อยากให้ทุกท่านรักในอาชีพนี้ผมคิดว่า เราเลือกอาชีพต่อสู้ไม่จำเป็นต้องไปท้าตีท้าต่อยใครแต่เราฝึกไว้เพื่อป้องกันตัวดีที่สุดครับ
ยาวมาก <laughs>
เข้าฝาก
Estaba enfermo, pero estoy muy agradecido de estar acá, de venir acá y enseñar y hacer Muay Thai con ustedes. Muay Thai no es realmente para pelear, pero más para como por tú mismo, para proteger a tú mismo y tu cuerpo y que aprendes y siguen aprendiendo Muay Thai durante su vida. Y gracias.
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับในการ สอนเทคนิคมวยไทย
อืม
ให้กับตำรวจน้ำบ้างแล้วก็ นักมวยที่ยิมนะครับก็
เป็นไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกดีใจมากครับก็อาร์เจนตินาครั้งแรกก็ถือว่าเป็นเกียรติยิ่งแต่ตำรวจน้ำก็บอกให้กลับมาอีกก็จะชวนพาไปยิงปืน
ฮะ จบยิงปืนเหรอ
ก็บางคนก็เป็นแต่ก็ตำรวจอย่างที่บอกว่าเขาเก่งปืนอยู่แล้วนิ้วก็อาจจะแข็งแต่ขาก็ไม่แข็ง ใช่ ก็น่าจะค่อยๆพิจารณาอีกครั้ง อันนั้นมันเข้าข่ายเจาะลึก
เจาะลึกเกินไป
ใช่เดี๋ยวต้องไปถามอันนั้นดูว่า
นักมวยเจดีน่าดังๆนี่คือคนไหน
ก็เลออนเมสซี่ครับ
ไม่ใช่นะนักบอล
อ๋อเหรอ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวคืนนี้เราไปที่สนามมีการจัดมวยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปมีการแข่งมวยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าบรรยากาศที่อาร์เจนตินาเขาจัดมวยชกกันเนี่ยเป็นยังไง นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่งานเนี่ยตอนนี้ก็จะเดินทางไป East Food
Eat the Food
โอเค
วันนี้ Rodtang ไม่ได้แค่ไปดูนะฮะ Rodtang มีคิวมอบรางวัลด้วย
เออ
ครับผมก็นี่มาเราจะเข้างานนะครับ ก็ มาดูมวย4คู่ แล้วก็โชว์ตัวนิดหน่อยลำครูมวยนิดหน่อย
นี่ยังไม่ทันเข้าเลยนะ มีคนขอถ่ายรูปเยอะแล้วนะ
ใช่ก็
ขับเยอะมาก
เดี๋ยวไปดูข้างในบรรยากาศข้างในเป็นไงไป
เรามาโชว์กันที่
โอ้บรรยากาศก็หนาวเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม จะบอกว่าบรรยากาศที่เดินเข้ามาตอนนี้ก็คือหนาวมาก หนาวมากเลยค่ะ แล้วก็คนเยอะมากด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แบบอลังการใหญ่โตมากค่ะ นี่ค่ะ เราเดินเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับผม มาย่าอยู่ไหน
พูดอะไรสักหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็
มาแบบงงๆ
แต่สิ้นเป็นเรียบร้อยครับในการเปิดตัว แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศมวยชกกันครับว่าจะเป็นยังไง
โอเค เออ เปิดเพลงไทยไปเลยค่ะ เปิดเพลงไทยไปเลยค่ะ
บางทีคนนี้เขาไม่ใส่รองเท้านะว่ายนะเขาอยากใส่รองเท้าเอง
เก้า
นึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจละคนไทยไม่เห็นค่า นิยมไม่ทันสมัย
เออ
ไอ้คู่นี้จริงด้วยครับ
คือแอบเชียร์คนนี้เพราะว่าคนนี้
อะไรนะ
เอาเพลงไทยเปิดก็เลยแอบเชียร์
ชกได้ดีมากๆสำหรับผู้ชนะ ก็อยากให้พัฒนาตัวเองต่อไป ก็อยากให้มีเป้าหมายก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายในอนาคตขยันฝึกซ้อมเยอะๆครับ
นี่ค่ะ
ก็เหมือนเป็น ชกเองอ่ะ งงนะ
มาเป็นคู่เอกเหรอโอ้โหดูรูปใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย
นี่มีจอด้วย
มีจอให้ด้วยนะคะหนู เลิศ
ครับผมหลังจาก งาน
เมื่อคืน
เมื่อคืน
ภาพตัดเลย
ก็ไม่ได้ มาอัดคลิปเลยตอนนี้อยากจะบอกว่า อยู่เยอรมันนะครับ ก็คือบินจากอาร์เจนตินามาถึงแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังจะเดินทางกลับไทยครับ เดี๋ยวรอเครื่องอีก3ชั่วโมงครับแล้วก็บินจากแฟรงก์เฟิร์ตไปประเทศไทยอีก10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
ก็ทริปรอบนี้ก็มาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย สอนตำรวจน้ำแล้วก็มานั่งดูมวยที่อาร์เจนตินาครั้งแรกครับก็ถือว่า รู้สึกดีใจแล้วครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ อาร์เจนตินาก็รักมวยไทยเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปจบคลิปที่ประเทศไทย
อืม
นะตอนนี้ก็ขอ relax ก่อนแย่มากนั่งมา13ชั่วโมงเต็ม
เออ
นะเจอกัน นี่ผมก็อยู่เมืองไทยแล้วครับก็กลับจากอาร์เจนตินาเรียบร้อยแล้วก็ขอโทษนะครับทุกคนที่ ไม่
ประเทศไทยไง ประเทศไทยไง ไอ้จุก
ก็ ขึ้นเครื่องอะไรก็ไม่ได้ถ่ายมากมายรีบเพราะมีงานแล้วก็กู้
เออ
ก็เลยก็ได้กลับมาถึงแล้วก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วก็อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะครับฝากกดติดตามด้วยครับ
เออ เออ ไป